ร่วมเสิร์ฟข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุนโดย ประกันชีวิตสะสมทรัพย์เด่น First Simple ที่ธนาคารกรุงเทพ ปตทสานพลังใจ We Fight Together
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Money Delivery ค่ะ วันนี้ค่ำคืนวันพฤหัสบดีที่ สิบห้า กรกฎาคมค่ะ อยู่กับคุณอาทิตย์ระดาและดิฉันวิมลวรรณค่ะ
ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาถือได้ว่ามีทั้งปัจจัยบวกนะคะเป็นปัจจัยสนับสนุนในเรื่องของอัตราเงินเฟ้อแล้วก็ปัจจัยลบนะคะในเรื่องของมาตรการคว่ำบาตรของสหรัฐที่มีกับจีนเพิ่มพูดถึงปัจจัยบวกกันก่อนเมื่อวานนี้นายเจอโรมพาเวลนะคะระบุต่อสภาคองเกรสหรือว่าคณะกรรมการคณะกรรมาธิการบริหารด้านนโยบายการเงินของสหรัฐนะคะว่าตอนนี้เนี่ยเฟดไม่เร่งร้อนหรอกที่จะขึ้นอัตราดอกเบี้ยรอให้ภาคของเศรษฐกิจสหรัฐฟื้นตัวโดยสมบูรณ์ก่อนนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะล่าสุดนั้นวุฒิสภาสหรัฐนะคะก็ผ่านร่างกฎหมายในการที่จะห้ามนำเข้าสินค้าที่เกิดขึ้นหรือว่าผลิตขึ้นในมณฑลซินเจียงของจีนนะคะเพื่อที่จะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ดูแลเรื่องของสิทธิมนุษยชนก็เป็นสองประเด็นที่ต้องเฝ้าจับตาละค่ะ
คือจริงๆจับตากันทั่วโลกเลยนะเพราะว่ามีผลกระทบต่อในเรื่องของการลงทุนกันด้วยนะคะ
อืม
ขณะเดียวกันวันนี้ตลาดหุ้นยุโรปเปิดมาก็มีการปรับตัวย่อลงไปนะคะ
ค่ะ
เช่นเดียวกับตลาดหุ้นไทยที่ยังรอความหวังในเรื่องของวัคซีนที่อาจจะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น ส่วนทางกับภาวะเศรษฐกิจที่วันนี้มีตัวเลขออกมาบอกด้วยว่า จี ดี พี อาจจะมีการปรับตัวลดลงไป
อืมนะคะก็ถือว่าเป็นตัวเลขเศรษฐกิจที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นนะคะแล้วก็อยากให้วิกฤตในครั้งนี้จำนวนตัวเลขการระบาดนั้นผ่านพ้นไปโดยเร็วทีนี้เราไปดูกันบ้างนะคะณปัจจุบันไม่ได้มีเพียงแค่ประเทศไทยนะคะที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วของโควิดสายพันธุ์เดลต้านะคะแต่ว่าล่าสุดค่ะทางด้านของ ดับเบิลยู เอช โอ เองก็มีการระบุนะคะบอกว่าในลาตินอเมริกาเองหรือแม้กระทั่งสหรัฐอเมริกาณปัจจุบันนี้นะคะตัวเลขผู้ติดเชื้อนั้นกำลังปะทุแล้วก็ปรับตัวสูงขึ้นแหละค่ะโดยสาเหตุหลักๆนะคะทางด้านของดรคาริซา เอฟ เอเตียนผู้อำนวยการองค์การอนามัยภาคพื้นอเมริกาหนึ่งในหน่วยงานขององค์การอนามัยโลกหรือว่า ดับเบิลยู เอช โอ เปิดเผยค่ะว่ายอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายใหม่กลับมาเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในสหรัฐและลาตินอเมริกานะคะสืบเนื่องจากการพบการแพร่ระบาดของไวรัสโควิดสายพันธุ์ใหม่ที่สามารถแพร่ระบาดได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นส่งผลทำให้ภูมิภาคนั้นตกอยู่ในความเสี่ยงอีกครั้งโดยมีการรายงานค่ะว่าประเทศอเมริกากลางและแคริบเบียนเช่นเอลซัลวาดอร์ กัวเตมาลา คิวบา และหมู่เกาะเวอร์จินมีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมากไม่เพียงเท่านี้นะคะยังมีการประท้วงครั้งใหญ่ด้วยจากภาวะเศรษฐกิจที่ย่ำแย่ส่งผลต่อการขาดแคลนอาหารและพลังงานสร้างความไม่พอใจให้กับประชาชนหลายพันคนในคิวบานะคะออกมาชุมนุมประท้วงครั้งใหญ่ที่สุดนับตั้งแต่ทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ รัฐบาลพยายามที่จะควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก ก้า ส่งผลให้ระบบสาธารณสุขที่เปราะบางของประเทศนั้นตกอยู่ในภาวะวิกฤตนอกเหนือจากนี้นะคะการรายงานตัวเลขผู้ติดเชื้อในสหรัฐอเมริกานั้นปรับตัวสูงขึ้นค่ะหลังจากที่ศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคสหรัฐหรือว่า ซี ดี ซี เปิดเผยค่ะว่าณปัจจุบันนี้รัฐกว่าครึ่งหนึ่งและดินแดนทั้งหมดของสหรัฐนะคะมีตัวเลขผู้ติดเชื้อปรับตัวสูงขึ้นนับตั้งแต่การฉลองวันชาติสหรัฐ สี่ กรกฎาคมเป็นต้นมาแล้วก็มีการจัดชุมนุมเฉลิมฉลองอีกหลายสถานที่แหละค่ะ
ต้องบอกว่าตอนนี้ยังคงเฝ้าระวังแล้วก็จับตาสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นนะคะ แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้จีนเขาจะมีการแก้ไขปัญหานี้ได้ดีมากยิ่งขึ้นแล้วนะคะ
อืม ค่ะ
โดยล่าสุดทางด้านของ World Bank เขาก็มีการปรับเพิ่ม จี ดี พี ของจีนด้วย แต่ว่าเศรษฐกิจในภูมิภาคเนี่ยยังคงมีการปรับตัวลดลงอยู่ด้วยนะคะ ขณะเดียวกันวันนี้ World Bank ก็มีการออกมาเปิดเผยแล้วก็ปรับลด จี ดี พี ของประเทศไทยกันด้วยค่ะ โดยทางด้านของประธานธนาคารโลก World Bank นะคะนายเดวิดมาลพาสมีการออกมาเปิดเผยค่ะ World Bank ได้ปรับลดคาดการณ์เศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียตะวันออกและแปซิฟิกยกเว้นจีนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลงเหลือ สี่เปอร์เซ็นต์ จากตัวเลขคาดการณ์เดิมที่ระดับ สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ เนื่องจากหลายประเทศในภูมิภาคดังกล่าวยังคงเผชิญกับการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า และคาดว่าเศรษฐกิจเมียนมาจะได้รับผลกระทบรุนแรงเนื่องจากวิกฤตทางการเมืองภายในประเทศซึ่งหากนับรวมประเทศจีนแล้วนะคะ World Bank คาดว่าเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียตะวันออกและแปซิฟิกจะขยายตัว เจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งดีกว่าตัวเลขคาดการณ์เดิมที่ระดับ เจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ โดย World Bank คาดว่าเศรษฐกิจจีนจะมีการขยายตัวแข็งแกร่งไปจนถึง แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่โดยเขาบอกด้วยนะคะว่าแม้รัฐบาลในภูมิภาคแห่งนี้จะมีการพยายามเร่งฉีดวัคซีนป้องกันแล้วให้กับประชาชน แต่คาดว่ายังมีอีกหลายประเทศที่ไม่สามารถฉีดวัคซีนให้กับประชาชนได้ครบทุกคน จนกว่าจะถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะพร้อมกันนี้นะคะทางด้านของ World Bank ได้มีการปรับลดอัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจหรือว่า จี ดี พี ของไทยในปีนี้ลงด้วยนะคะ เหลือ สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ จากเดิมที่คาดการณ์กันไว้ว่า สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ หลังรับผลกระทบอย่างหนักจากไวรัสโควิด สิบเก้า การบริโภคภาคเอกชนและแนวโน้มนักท่องเที่ยวต่างชาติที่ยังคงหดตัว คาดปีนี้นักท่องเที่ยวต่างชาติเหลือเพียง หกแสน คนเท่านั้น จากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติมาบ้านเรา สี่สิบ ล้านคน
อ่านะคะเป็นความคาดหวังละค่ะเพราะว่าหลังๆมาเนี่ยนะคะหลังจากเกิดวิกฤตต้มยำกุ้งนะคะในปี สี่สิบ ที่เรามีการส่งออกด้วยค่อนข้างโดดเด่นแล้วการส่งออกก็ลดน้อยถอยลงไปนะคะก็บูมเรื่องของการท่องเที่ยวกลับคืนมาแต่ปรากฏว่าปีนี้เนี่ยเจอวิกฤตนะคะค่อนข้างหนักเลยจากโควิด
ค่ะ
สิบเก้า ทำให้รายได้ที่เป็นฟันเฟืองสำคัญในการบูมเศรษฐกิจของประเทศนั้นหายไปนะคะก็น่าจะมีการฟื้นตัวได้แหละหวังว่าจะไม่นานเกินไปนะคะส่วนทางด้านของเศรษฐกิจแน่นอนว่าณปัจจุบันนี้เรื่องราวของการท่องเที่ยวเป็นหัวใจสำคัญนะคะกับการสร้างรายได้ของประเทศทั่วโลกแล้วค่ะล่าสุดนะคะก็มีการประเมินจากสถานการณ์ในภาคของเอเชียเองไออาต้าระบุบอกว่าเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยนะคะหรือว่าการเดินทางทางอากาศไปมาระหว่างกันระหว่างประเทศน่าจะฟื้นตัวได้อย่างเต็มที่อีกสามปีแล้วค่ะปี
ค่ะ
สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ สมาคมการขนส่งทางอากาศระหว่างประเทศหรือว่า ไออาตา คาดการณ์ว่าอุตสาหกรรมการเดินทางทางอากาศในภูมิภาคเอเชียต้องใช้ระยะเวลาสูงถึง สาม ปี จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จึงสามารถฟื้นตัวได้อย่างเต็มที่ หลังจากได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดอย่างหนักของโควิด สิบเก้า เนื่องจากอุตสาหกรรมการเดินทางทางอากาศของเอเชียนั้นล้าหลังกว่าภูมิภาคอื่นๆ ต้องใช้ระยะเวลาในการกอบกู้และกลับมาฟื้นตัวสู่ระดับเดียวกันก่อนเกิดการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รายงานนี้ระบุด้วยค่ะว่าการเดินทางทางอากาศในอเมริกาเหนือและยุโรปฟื้นตัวขึ้นได้อย่างแข็งแกร่งในช่วงเทศกาลวันหยุด และ หลังจากที่หลายประเทศนะคะในสหภาพยุโรปประกาศผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์และข้อกำหนดในการกักตัว ขณะที่การเดินทางทางอากาศในเอเชียนั้นยังฟื้นตัวไปอย่างเชื่องช้า เนื่องจากว่าอัตราการฉีดวัคซีนอยู่ในระดับต่ำและยังใช้มาตรการล็อกดาวน์ที่เข้มงวดซึ่งณปัจจุบันนี้นะคะในรายงานนั้นมีการระบุถึงตัวเลขผู้ติดเชื้อรายวันในอินโดนีเซียที่ปรับตัวสูงขึ้นแซงหน้ายอดติดเชื้อรายวันของอินเดียถือเป็นอัตราการแพร่ระบาดอันรวดเร็วของสายพันธุ์เดลต้าส่งผลทำให้อินโดนีเซียกลายเป็นศูนย์กลางการระบาดใหม่ในเอเชียขณะที่มาเลเซียก็ขยายระยะเวลาการใช้มาตรการล็อกดาวน์ออกไปอย่างไม่มีกำหนดหลังจากที่ก่อนหน้านี้กำหนดให้สิ้นสุดวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนส่วนทางด้านของญี่ปุ่นเองประกาศภาวะฉุกเฉินครั้งที่สี่ในกรุงโตเกียวนะคะไปสิ้นสุดวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้และทางด้านของกัมพูชาเองก็มีการปิดพรมแดนที่กั้นระหว่างเวียดนามด้วยเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดในเวียดนามที่ค่อนข้างรุนแรงในช่วงนี้ล่ะค่ะ
ก่อนหน้านี้หลายประเทศออกมานะคะบอกว่าสถานการณ์จะดีขึ้นหรือว่าแม้แต่ภาพรวมเศรษฐกิจจะดีขึ้นช่วงกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ดูเหมือนว่าจะมีไวรัสกลายพันธุ์มากยิ่งขึ้นแล้วก็การระบาดรุนแรงมากยิ่งขึ้นต้องขยับกันออกไปอีกแหละสำหรับการเติบโตของเศรษฐกิจด้วยนะคะติดตามกันนะคะว่าจะมีผลในเรื่องของเราในเรื่องของการใช้เงินยังไงกันบ้างด้วยค่ะ
อืม ค่ะ
ขณะเดียวกันติดตามกันที่อินเดียกันด้วยวันนี้เขามีคำสั่งหรือว่ามีข้อห้ามมาเลยนะคะว่าห้ามให้ Mastercard เนี่ยเขามีการออกบัตรใหม่ๆคือบัตรเดบิตบัตรเครดิตหลังจากที่ทางด้านของ Mastercard เขามีการล้วงข้อมูลหรือว่าเขามีการระมัดระวังนะทางด้านของธนาคารกลางอินเดียเขาระมัดระวังในเรื่องของข้อมูลที่จะถูกเปิดเผยทางด้านของสาธารณะด้วยค่ะ โดยทางด้านของธนาคารกลางอินเดียหรือว่า อาร์ บี ไอ เขามีคำสั่งห้ามบริษัท Mastercard ไม่ให้ออกบัตรเดบิตแล้วก็บัตรเครดิตใหม่ให้กับลูกค้าที่เป็นชาวอินเดียโดยอ้างว่าบริษัทฝ่าฝืนข้อบังคับเกี่ยวกับการจัดการเก็บข้อมูลโดยคำสั่งดังกล่าวนะส่งผลกระทบต่อ Mastercard เป็นอย่างมากค่ะเนื่องจากอินเดียเป็นตลาดสำคัญและคำสั่งดังกล่าวจะไม่กระทบต่อกลุ่มลูกค้าเดิมของผู้ถือบัตร Mastercard โดยข้อบังคับนี้นะคะกำหนดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มีการกำหนดให้บริษัทต่างชาติผู้ออกบัตรเดบิตหรือว่าบัตรเครดิตต้องเก็บข้อมูลการทำธุรกรรมในอินเดียเอาไว้ที่ประเทศอินเดียเท่านั้นเพื่อให้หน่วยงานด้านการกำกับดูแลสามารถเข้าถึงและตรวจสอบได้ ด้าน Mastercard นะคะเขามีการออกมาแสดงความรู้สึกผิดหวังกับการตัดสินใจของธนาคารกลางอินเดียพร้อมกับเปิดเผยด้วยค่ะทางบริษัทได้ส่งรายงานความคืบหน้าในการดำเนินการตามข้อบังคับมาโดยตลอดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แล้วก็ยังระบุอีกด้วยนะคะว่าจะให้ความร่วมมือกับธนาคารกลางอินเดียต่อไปในเรื่องของการส่งข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อหวังว่าเขาจะคลี่คลายในเรื่องของความกังวลได้โดยคำสั่งห้ามออกบัตรเดบิตแล้วก็บัตรเครดิตนะคะจะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมนี้ค่ะ
ณ ปัจจุบันนะคะข้อมูลส่วนบุคคลเป็นสิ่งที่ทั่วโลกให้ความสำคัญนะคะเพราะว่าตัวข้อมูลต่างๆนั้นนะคะนอกเหนือจากการดูแลสิทธิส่วนบุคคลแล้วนะคะยังถือว่าเป็นแหล่งทรัพยากรอันมีค่าอันสำคัญเลยนะคะที่สามารถใช้พัฒนาต่อยอดด้านธุรกิจได้อีกหลากหลายแหละค่ะแล้วก็อาจจะเป็นข้อมูลในการที่จะเข้ามาล้วงความลับในแต่ละประเทศด้วยนะคะ
อืม ค่ะ
ก็เลยจะต้องมีการให้ความสำคัญในเรื่องนี้ส่วนทิศทางของการลงทุนค่ะในช่วงเวลานี้นะคะเราจะจัดพอร์ตกองทุนรวมอย่างไรช่วงหน้ากลับมาหาคำตอบกันค่ะ
เกาะติดทุกความเคลื่อนไหวโลกการเงินการลงทุน กับ YouTube Channel Money and Banking Channel ง่ายๆแค่เข้าเว็บไซต์ YouTube หรือแอปพลิเคชัน YouTube บนสมาร์ทโฟน จากนั้นพิมพ์ค้นหาคำว่า Money and Banking Channel กด Subscribe หรือกดติดตาม และกดกระดิ่งเพียงเท่านี้ ทุกเทรนด์การลงทุนทั่วโลก ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงิน ทุกหัวข้อสัมมนาดีๆ ก็อยู่ใกล้แค่คลิก วารสารการเงินธนาคารวารสารข่าววันพรุ่งนี้เพื่อการตัดสินใจวันนี้ครอบคลุมทุกมิติตลาดเงินอัดแน่นข้อมูลตลาดทุนทันโลกเทคโนโลยีได้รับความไว้วางใจจากนักธุรกิจและนักลงทุนพบกันที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศหรืออ่านออนไลน์ได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท มันนี่แอนด์แบงกิ้ง ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สมัครสมาชิกโทร ศูนย์ สอง หก เก้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง สอง หก ถึง สามสิบ ต่อ หนึ่งสามหนึ่งศูนย์ และ หนึ่งสามหนึ่งสาม
ถังขยะกลิ่นลาเวนเดอร์ถังขยะกลิ่นกุหลาบ ถังขยะกลิ่นมะลิ ถังขยะกลิ่นแอปเปิ้ลหอมห้องไหนก็หอมถุงหอมแชมเปี้ยนถุงขยะแชมเปี้ยนช่วยแยกขยะคือช่วยลดขยะ
ร่วมเสิร์ฟข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุนโดย เอส ซี บี Protect คุ้มถูกใจไทยพาณิชย์รับรอง
Powering the future, empowering the people. Gulf.
ตอนนี้ต้องบอกว่าถ้ามองไปประเทศเพื่อนบ้านนะคะหรือว่ามองไปรอบๆของเราเนี่ยเศรษฐกิจเขาเริ่มปรับตัวดีขึ้นแล้วนะคะจึงเป็นโอกาสในการสร้างผลตอบแทนจากการลงทุนค่ะหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของการลงทุนผ่านกองทุนจะมีประเทศไหนที่น่าสนใจกันแล้วบ้างนะคะติดตามกันค่ะจากการที่เราสัมภาษณ์ผ่านรายการ
ค่ะ อืม
Market Today ค่ะ
เชิญค่ะ
เราประเมินสถานการณ์การลงทุนในกองทุนตอนนี้ยังไงบ้างคะคึกคักเป็นพิเศษไหมคะเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยเขาอาจจะกลัวกังวลเกี่ยวกับการลงทุนในหุ้นแล้วก็อาจจะมาในกองทุนกันบ้างอะค่ะ
ครับคือที่จริงถ้าเกิดว่าดูภาพการลงทุนปีนี้ครับเอ่อต้องเรียกว่าการลงทุนในต่างประเทศเนี่ยก็ได้รับความสนใจค่อนข้างมากนะครับ
ค่ะ
ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีคำถามมาถึงเราเนี่ยเอ่อหลายคำถามเหมือนกันเนื่องจากว่าการลงทุนปีที่แล้วเนี่ยได้ผล ตอบแทนที่ดีมากสำหรับการลงทุนในต่างประเทศแต่ว่าปีนี้มีความผันผวนค่อนข้างสูงในบาง sector นะครับแต่ภาพ
ค่ะ
overall ในการลงทุนเนี่ยเราก็ยังมองว่าเอ่อยังเป็นภาพที่ดีอยู่แล้วก็สถานะปัจจุบันเนี่ยมันยัง support กับสินทรัพย์เสี่ยงอยู่คือสินทรัพย์เสี่ยงเนี่ยน่าจะได้รับแรงหนุนเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ
ค่ะ
หลักๆคือมาจากในเรื่องของสภาพคล่องที่ยังเยอะอยู่ในระบบนะครับรวมถึงอัตราการเติบโตเนี่ยในต่างประเทศเนี่ยเราจะเห็นค่อนข้างที่จะเด่นชัดนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าถามถึงเรื่องการลงทุนในต่างประเทศเนี่ยโดยเฉพาะการลงทุนผ่านกองทุนรวมเนี่ยผมมองว่าเป็นสิ่งหนึ่งเนี่ยเอ่อที่จำเป็นสำหรับนักลงทุนนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะคือตอนนี้ถ้าเราดูต่างประเทศกันมีประเทศอะไรที่น่าสนใจสำหรับลงทุนบ้างแล้วคะเพราะว่าถ้าเรามองออกไปเนี่ยหลากหลายประเทศเศรษฐกิจเขาเริ่มฟื้นแล้วนะคะ
ใช่ครับประเทศต่างๆเนี่ยเออถ้าในต่างประเทศเนี่ยการอัตราการฟื้นตัวของเศรษฐกิจเนี่ยจะเห็นค่อนข้างชัดโดยเฉพาะประเทศที่มีการเอ่อฉีดวัคซีนเข้าไปได้เยอะแล้วนะครับเราก็จะเห็นการเปิดประเทศเนี่ยในหลายๆจุดซึ่งซึ่งตัวของโนมูระเราเองนะครับเราก็มีการประเมินอัตราการเติบโตเศรษฐกิจเนี่ยในหลายๆประเทศเนี่ยที่จะเห็นการฟื้นตัวในปีนี้ค่อนข้างจะชัดเจนอย่างเช่นสหรัฐอเมริกาเนี่ยปีนี้เรามองว่าน่าจะโตประมาณสัก
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
หกจุดห้า นะครับปีหน้าก็ยังโตได้ประมาณสัก สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งถือว่ายังเป็นอัตราการเติบโตที่สูงหรือแม้กระทั่งในฝั่งของเอ่อจีนนะครับจีนเองเนี่ยปีนี้เราคาดการณ์ว่าน่าจะโตประมาณ
ค่ะ
แปดจุดเก้า นะครับปีหน้าน่าจะโตประมาณ ห้าจุดสาม นะครับหรือแม้กระทั่งในฝั่งของยุโรปเองเนี่ยนะครับปีนี้ก็จะเห็นการฟื้นตัวค่อนข้างชัดในฝั่งของยุโรปเองเนี่ยเราคาดการณ์ว่าน่าจะโตประมาณสัก
ค่ะ ค่ะ
สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้นะครับแล้วก็ปีหน้าน่าจะโตประมาณสัก
ค่ะ
สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
อัตราการเติบโตในลักษณะแบบนี้เนี่ยเรามองว่ายังเป็นจุดที่สนับสนุนให้สินทรัพย์เสี่ยงเนี่ยยังคงเป็นสินทรัพย์ที่น่าสนใจนะครับอาจจะมี
ค่ะ
concern ของ investor บ้างนะครับในเรื่องของเอ่อนโยบายทิศทางนโยบายการเงินว่าถ้าอัตราการเติบโตร้อนแรงขนาดนี้เนี่ยธนาคารกลางแต่ละประเทศเนี่ยจะกังวลในเรื่องของเงินเฟ้อและจะมีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยเพื่อมาสกัดเงินเฟ้อหรือเปล่านะครับ
ค่ะ
ในในมุมมองของเรานะครับอัตราการเติบโตอัตราเงินเฟ้อเนี่ย น่าจะเพิ่มขึ้นเนี่ยในช่วงของไตรมาสที่สองเนี่ยที่มันผ่านไปแล้วนะครับหน้าตอนนั้นเนี่ยน่าเราเชื่อว่ามันน่าที่จะผ่านพีคไปแล้ว
อืม ค่ะ
ไตรมาสที่สาม สี่เนี่ยเราน่าที่จะเห็นภาพของเงินเฟ้อเนี่ยที่ค่อยๆปรับลดลงนะครับซึ่งอันเนี้ยมันจะเป็นเรียกว่าเป็นเอ่อเหมือนจะเป็นแรงหนุนให้กับ ตัวของ สินทรัพย์เสี่ยงอย่างเช่นในฝั่งของหุ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้ก็ก็เรายังก็ยังมองลักษณะแบบนี้อยู่ครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแต่ถ้าเราดูกันเนี่ยการเติบโตทางเศรษฐกิจของเขาก็เริ่มปรับตัวดีขึ้นแต่ว่ามันก็อาจจะยังคงมีปัจจัยเสี่ยงกันด้วยอย่างสหรัฐเองเขาก็รอกันทั้งที่เราจับตากันอย่างที่เงินเฟ้อที่คุณสุกิจบอกกันไปหรือว่าแม้แต่ในเรื่องของในเรื่องของนโยบายการเงินที่เขาเตรียมที่จะพิจารณากันหรือว่าแม้แต่จีนเขาก็อาจจะมีการจำกัดในหุ้นหรือว่าแม้แต่บริษัทที่เกี่ยวข้องกับทางด้านของเทคโนโลยีด้วยยุโรปมันก็ยังคงมีปัจจัยอื่นๆที่ต้องติดตามอย่างเช่นในเรื่องของโควิดด้วยมันถือว่าเป็นความเสี่ยงที่จะมากระทบกับการลงทุนไหมคะ
เราจริงๆเรามองอย่างนี้นะครับคือถ้าเกิดว่ามองภาพใหญ่เลยเนี่ย นโยบายอย่างแรกเลยที่มีผลกับการลงทุนมากคืออัตราการเติบโตของเศรษฐกิจถ้าอัตราการเติบโตของเศรษฐกิจยังอยู่ในทางที่เป็นขาขึ้นเนี่ยนะครับเอ่อ
อืม อืม
equity market หรือทิศทางของตลาดหุ้นเนี่ยเราจะยังเชื่อว่ามันอยู่ในขาขึ้นเช่นเดียวกับทิศทางของเศรษฐกิจนะครับอันที่สองที่จะเป็นแรงหนุนคือนโยบายการเงินของธนาคารกลาง
ค่ะ อืม
นะครับนโยบายการเงินของธนาคารกลางเนี่ยอันนี้จะเป็นตัวสำคัญที่บอกว่าสภาพคล่องที่อยู่ในระบบเนี่ยจะมีอยู่มากน้อยขนาดไหนณวันนี้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
Federal Reserve เนี่ยยังมีการใช้ คิว อี อยู่รวมถึงประเทศต่างๆในฝั่งของยุโรปรวมถึงในฝั่งของญี่ปุ่นเองนะครับก็ยังมีการอัดฉีดเงินเนี่ยเข้ามาในระบบอย่างต่อเนื่องทีนี้ถามว่าเงินก้อนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ามันเอ่อ มีการหยุดหรือว่าหายไปเนี่ยนะครับ เอ่อหรือว่าลดลงเนี่ยนะครับเรามองว่าผลกระทบที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันจะเกิดขึ้นจากตลาดพันธบัตร เป็นที่แรก
อืมค่ะ
คือเรามองว่าตลาดพันธบัตรเนี่ยจะได้รับผลกระทบก้อนเนี่ยรุนแรงมากกว่าผลกระทบที่จะเกิดขึ้นในตลาดหุ้นนะครับเพราะสุดท้ายเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามองในเรื่องของ asset class นะครับเราแบ่งมีทั้งในเรื่องของเงินสดนะครับตราสารหนี้ตราสารทุนแล้วก็สินทรัพย์ทางเลือกนะครับ
ค่ะ
เงินสดณวันนี้เนี่ยไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นช้อยส์ที่ดีสำหรับนักลงทุนอยู่แล้วเพราะว่าอัตราดอกเบี้ยเนี่ยต่ำมากเราเชื่อว่าจะต่ำไปจนถึงปี
อืม
สองพันยี่สิบสาม นะครับปีนี้เพิ่งยี่สิบเอ็ด
ค่ะ ค่ะ
ออกไปถึง ยี่สิบสามในอีกสองปีนะครับอันที่สองคือในเรื่องของตราสารหนี้ตราสารหนี้เนี่ยนะครับณวันนี้ถ้าเราฝากเงินในพันธบัตรระยะสั้นเนี่ยอัตราผลตอบแทนคือน้อยมากน้อยมากเนี่ยคืออยู่ประมาณสักต่ำกว่า
ค่ะ
ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แต่ถ้าเกิดว่าเรายืดอายุของการฝากเงินเข้าออกไปนะครับอยู่ในตัวของพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยเราอาจจะได้อยู่ประมาณสัก หนึ่งจุดสาม ก็เป็นในฝั่งของสหรัฐอเมริกาแต่นั้นคือฝากเงินสิบปีในในพันธบัตรรัฐบาลนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ามีแนวแนวทางว่าจะมีการลด
อืมค่ะค่ะ
คิว อี เกิดขึ้นนะครับ สินทรัพย์ตรงนี้จะโดนกระทบกระเทือนก่อน
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของ risk return ของ investor คือผลตอบแทนเทียบกับความเสี่ยงเนี่ยนะครับเรายอมยืดอายุออกไปถึงสิบปีเพื่อได้รับผลตอบแทนแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับในขณะเดียวกันมีโอกาสที่จะมี
ค่ะ
downside risk ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของการทำ asset allocation แล้วครับคือการจัดสรรเงินลงทุนของเราเนี่ย มันไม่ได้คุ้มค่าเลยจะไปอยู่ในพันธบัตร
อืม
และยิ่งเป็นระยะยาวยิ่งไม่คุ้มใหญ่เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วถ้าเกิดว่าเรามาดูในฝั่งของตราสารทุนนะครับตราสารทุนตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
มันยังได้รับแรงหนุนอยู่เนื่องจากอัตราการเติบโตของเศรษฐกิจนะครับเราจะเห็นว่าปีนี้ประเทศที่ฉีดวัคซีน
ค่ะ
ได้ได้เยอะเนี่ย อัตราการเติบโตของเขาก็จะเด่นชัดมากกว่าจุดอื่น
ค่ะ
นะครับอันนั้นตรงนี้เนี่ยเรามองว่าคือถ้าเทียบกันแล้วในสาม asset class ที่ผมเรียนมาเนี่ยนะครับ ตัวของหุ้นก็ยังเป็น asset class ที่ดูแล้วมีผลตอบแทนเมื่อเทียบกับความเสี่ยงเนี่ยดูแล้วจะอยู่ในขาที่เป็นคุ้มค่าที่สุดนะครับ
ค่ะค่ะ
สุดท้ายคือในเรื่องของผู้ที่เป็นสินทรัพย์ทางเลือกสินทรัพย์ทางเลือกก็อาจจะมีเรื่องของสินค้าโภคภัณฑ์เช่นน้ำมันนะครับน้ำมันช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ค่อนข้างดีในปีนี้นะครับแต่ว่านับตัวของน้ำมันเองเนี่ยผมเรียกว่ามันมี structural คือมันมีในเรื่องของโครงสร้างของ demand เนี่ยที่มันกำลังจะเปลี่ยนไปในลักษณะที่ลดการใช้คาร์บอนลงเรื่อยๆเพราะฉะนั้นอันนี้น้ำมันเนี่ยจะโดนกระทบกระเทือนอย่างค่อนข้างเยอะและเราจะเห็นการมาของรถที่ใช้ไฟฟ้าเนี่ยนะครับในต่างประเทศเนี่ย
อืม ค่ะ
รวมถึงนโยบายที่จะเป็น Go Green ทั้งหลายเนี่ยนะครับมันจะลดการใช้น้ำมันลงเพราะฉะนั้น structural ระยะยาวเนี่ยเรายังมองระยะ ตัวของน้ำมันเนี่ยนะครับยังยังอยู่ในลักษณะที่เรียกว่า มีแรงกดดันที่จะทำให้ความต้องการณจุดนี้เนี่ยมันจะค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆนะครับ
อืมค่ะ
อีกอันนึงคือทองคำทองคำเองเนี่ยอาจจะมี อาจจะหลังๆนี่อาจจะดูไม่ได้ไม่ได้เป็นที่ สนใจมากเท่าไหร่ของนักลงทุนนะครับอย่างหนึ่งก็คือว่าทองคำเนี่ยอาจจะดูว่าเป็นสินทรัพย์ที่ป้องกันเงินเฟ้อแต่ณวันนี้เงินเฟ้อเนี่ยนะครับมันไม่ได้มารุนแรงเหมือนในช่วงของในอดีตที่ผ่านมาถึงแม้ว่าราคาโภคภัณฑ์สินค้าโภคภัณฑ์ต่างๆจะปรับตัวเพิ่มมาเยอะเราจะเห็นว่าราคาตัวของทิศทางของเงินเฟ้อมันก็จะโดนกดลงมาด้วยตัวเลขที่น้อยลงไปเรื่อยๆส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นเพราะว่าการมาของเทคโนโลยีครับมันทำให้เทรนด์ของเงินเฟ้อเนี่ย
ค่ะ
เอ่อ ค่อยๆลดต่ำลงเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยสองอย่างน้ำมันทองคำผมยังมองว่าทองคำอาจจะมีไว้บ้างนะครับเพื่อเป็น
อืม
diversify ของพอร์ตเพื่อเพื่อป้องกันความเสี่ยงแต่ว่าก็ไม่ได้เป็นสัดส่วนที่เยอะใน
ค่ะ
portfolio นะครับ
อืมค่ะ
อันนี้ผมก็เลยคิดว่าถ้าเปรียบเทียบดูแล้วเนี่ยภาพระยะใหญ่เนี่ยมันยัง favor มาในฝั่งของหุ้นอยู่นะวันนี้ตราบใดที่มีการเติบโตของกำไรตราบใดที่มีการเติบโตของเศรษฐกิจนะครับ
ค่ะ
สินทรัพย์เสี่ยงอย่างเช่นตราสารทุนก็เป็นตัวที่น่าสนใจแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมก็จะเรียนว่านักลงทุนแต่ละท่านเนี่ยจะมีความสามารถในการรับความเสี่ยงได้ไม่เท่ากัน
อืม
การ
ค่ะ
จะจัดสรรเงินลงทุนมาลงทุนในหุ้นเนี่ยก็ต้องดูด้วยนะครับว่าเราสามารถจะรับความเสี่ยงได้ขนาดไหน
ค่ะ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร ดับเบิลยู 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 ดอท money and banking dot co dot th Financial Media Platform ผนึกข้อมูลเชิงลึกจากออฟไลน์สู่ออนไลน์ ครบทุกมิติเศรษฐกิจ อัปเดตทุกเทรนด์การลงทุน ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวโลกการเงิน money and banking dot co dot th คลิกเดียวครบ ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุน ที่นักลงทุนห้ามพลาด ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
วารสารการเงินธนาคารวารสารข่าววันพรุ่งนี้เพื่อการตัดสินใจวันนี้ครอบคลุมทุกมิติตลาดเงินอัดแน่นข้อมูลตลาดทุนทันโลกเทคโนโลยีได้รับความไว้วางใจจากนักธุรกิจและนักลงทุนพบกันที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศหรืออ่านออนไลน์ได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท มันนี่แอนด์แบงกิ้ง ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สมัครสมาชิกโทร ศูนย์ สอง หก เก้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง สอง หก ถึง สามสิบ ต่อ หนึ่งสามหนึ่งศูนย์ และ หนึ่งสามหนึ่งสาม
กลับละต้องไปย้อมผมที่ร้านอีก ทำเองที่บ้านก็ได้ด้วยโอเคเฮอร์เบิลแค่สิบห้านาทีเองใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุนปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
ปิดผมขาวง่ายๆไม่แห้งเสียโอเคเฮอร์เบิล
ผมเสียละคะทรีทเมนต์โอเคเฮอร์เบิลสิคะ ช่วยบำรุงผมเสียให้นุ่มลื่นสวยมีน้ำหนักรู้สึกได้ทันทีที่ใช้ก้าวชอบนะพี่แพน
โอเคจ้า
ทรีทเมนต์บำรุงผมโอเคเฮอร์เบิล
ร่วมเสิร์ฟข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุนโดย เมืองไทยประกันชีวิต
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการค่ะวันนี้ทั้งภาคธนาคารพาณิชย์แล้วก็ธนาคารเฉพาะกิจของรัฐนะคะมีการออกมาเปิดเผยว่าจะช่วยเหลือนะคะสำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ไวรัสโควิด
ค่ะ
สิบเก้า ที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะธุรกิจ เอส เอ็ม อี นะคะแล้วก็ธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับการล็อกดาวน์ในครั้งนี้ค่ะโดยทางด้านของธนาคารแห่งประเทศไทยสมาคมธนาคารไทยและสมาคมธนาคารนานาชาติมีการออกมาตรการเร่งด่วนพักชำระเงินต้นและดอกเบี้ยให้กับลูกหนี้ เอส เอ็ม อี และรายย่อยเป็นระยะเวลา สอง เดือนให้กับลูกหนี้ที่ได้รับผลกระทบโดยตรงจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ทั้งในพื้นที่ควบคุมการแพร่ระบาดและนอกพื้นที่การควบคุมการแพร่ระบาดที่ต้องปิดกิจการจากมาตรการของทางการโดยให้เริ่มดำเนินการได้นะคะตั้งแต่งวดการชำระหนี้เดือนกรกฎาคมนี้เป็นต้นไปค่ะสามารถติดต่อกับสถาบันการเงินเจ้าหนี้เพื่อแสดงความประสงค์ขอรับความช่วยเหลือได้ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กรกฎาคมนี้และเมื่อหมดระยะเวลาพักชำระหนี้แล้วนะคะสถาบันการเงินจะไม่เรียกเก็บเงินต้นและดอกเบี้ยที่ค้างอยู่ในทันทีเพื่อไม่ให้เป็นภาระกับลูกหนี้ค่ะ สำหรับลูกหนี้ที่ได้รับผลกระทบโดยอ้อม ลูกหนี้ที่ยังเปิดกิจการได้ แต่ว่ารายได้ลดลงจากมาตรการควบคุมของภาครัฐ สถาบันการเงินจะพิจารณาให้ความช่วยเหลือเป็นรายกรณีไป สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ หนึ่งสองหนึ่งสาม ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นมาตรการที่เข้ามาช่วยแบ่งเบานะคะ ภาระในช่วงเวลานี้นะคะ ซึ่งไม่เพียงแค่ทางด้านของภาคธุรกิจเท่านั้นนะคะ ภาคของประชาชนเองก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันนะคะ ล่าสุดค่ะทางด้านของเมืองไทยประกันชีวิตก็ใส่ใจในเรื่องนี้นะคะ เปิดโอกาสให้กับลูกค้าที่มีการจ่ายค่าเบี้ยประกันชีวิต สามารถผ่อนได้ในอัตราดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะโดยคุณสาระล่ำซำประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนเปิดเผยค่ะว่าบริษัทจับมือกับพันธมิตรธนาคารเพิ่มอีกหนึ่งธนาคารก็คือธนาคาร ยู โอ บี จำกัดมหาชนเปิดให้บริการลูกค้าชำระเบี้ยประกันชีวิตผ่านนวัตกรรมแบบ อี ดี ซี Pooling จากเดิมที่มีการจับมือกับธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนลูกค้าสามารถชำระเงินค่าเบี้ยประกันชีวิตแบบผ่อนชำระ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สาม เดือนผ่านบัตรเครดิตที่ร่วมเป็นพันธมิตรกับเครื่องรูดบัตรเครดิต อี ดี ซี เพียงเครื่องเดียวแทนรูปแบบเดิมที่ต้องมีการรูดบัตร อี ดี ซี โดยเฉพาะสำหรับบัตรเครดิตของแต่ละสถาบันการเงินเพื่อช่วยแบ่งเบาภาระสำหรับการชำระค่าเบี้ยประกันภัยแก่ลูกค้าท่ามกลางสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ที่ยังแพร่ระบาดอย่างต่อเนื่องในหลายพื้นที่การให้บริการนะคะจะมีผลตั้งแต่วันนี้จนถึง ยี่สิบแปด ธันวาคมนี้บริษัทจะมีแผนที่จะให้พันธมิตรธนาคารเข้าร่วมบริการ อี ดี ซี Pooling เพิ่มขึ้นได้แก่ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนและธนาคารทหารไทยธนชาตจำกัดมหาชนค่ะ
ตอนนี้ต้องบอกว่าช่วยอะไรได้ก็ช่วยนะใครก็ช่วยกันนะ
อืม
เพราะว่าอยากจะให้ทุกๆคนรวมไปถึงประเทศของเรานะคะ ผ่านพ้นสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า ระลอกนี้ไปด้วยกันค่ะ
ค่ะนี่ก็เป็นความปรารถนาดีนะคะจากรายการของเราด้วยนะคะแล้วก็กลับมาติดตามค่ะเนื้อหาที่น่าสนใจแบบนี้ได้นะคะในรายการของเราสี่ทุ่มเป็นต้นไปวันพรุ่งนี้กลับมาพบกันสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สภาดิจิทัลร่วมกับ Microsoft พัฒนาทักษะด้านดิจิทัลให้คนไทย ในโครงการ Future Exit ไม่ใช่ทางเลือก แต่เป็นทางรอดของอนาคต เชิญชวนผู้ที่สนใจ เรียนฟรี สอบฟรี รับใบประกาศนียบัตรจาก Microsoft
เราร่วมกับทางสภาดิจิทัลนะคะ เปิดหลักสูตรพิเศษของ Microsoft Azure สำหรับ Professional ทางด้าน ไอ ที สามารถนำไปใช้ขยายผลในสายอาชีพทุกท่านจะได้ประโยชน์อย่างแน่นอน
สภาดิจิทัลร่วมสร้างเศรษฐกิจและสังคมดิจิทัลเพื่อคนไทย
ท่าน